ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อดวงเดือนค่ะ
คุณดวงเดือนชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเดือนค่ะ
คุณเดือนนะคะคุณเดือนตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
N2 ค่ะ
ค่ะเดือนศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ตอนนี้ทำงานบริษัทญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ อยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่ได้เรียนกับอาจารย์ตลอดจนความประทับใจอะไรบ้างคะที่ได้เรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
คือแรงบันดาลใจหนึ่งนะคะที่เลือกมาเรียนที่นี่คือว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ได้เคยสั่งซื้อหนังสือแล้วนะคะ ยังไม่ได้เรียนก็คือสั่งซื้อหนังสือคำศัพท์ 15 ปีย้อนหลังอะค่ะ ก็ไปอ่านก็รู้สึกว่ามันก็มีคำศัพท์เยอะนะคะ พอเราอ่านไปเนี่ย เวลาเราฟังคนญี่ปุ่นก็คือจะเข้าใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เลย ก็เริ่มสนใจมานะคะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสมาเรียน ทีนี้มีรุ่นพี่ที่บริษัทนะคะสองคนที่เขาเข้ามาเรียนก่อนหน้านี้แล้วเขาก็สามารถสอบผ่านระดับ2ได้ค่ะ นี้ก็เลยเราก็เลยสนใจที่จะมาเรียน แล้วหลังจากที่ได้มาเรียนเนี่ยก็มีความประทับใจในตัวอาจารย์หลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าคือเขาเต็มที่มากค่ะ เราอย่างเช่นแบบบางทีเราก็รู้สึกขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอมาเรียนแล้วดูแบบอาจารย์เขายังเต็มที่ขนาดนี้เลยเขาอยากให้เราสอบผ่านจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือ สอนก็คือว่าถ้าไปเรียนที่อื่นอ่ะเขาคงจะแบบเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยถ้า3 ชั่วโมงพอ3 ชั่วโมงเป๊ะก็คือปล่อยกลับใช่ไหมคะแต่ว่าแกนี่คือแบบว่า จะต่อให้เท่าไหร่ก็ได้ที่เราสามารถที่จะรับได้อะไรอย่างเงี้ยกี่ชั่วโมงก็ได้คือแบบเหมือนกับไม่ได้ทำงาน เพื่อที่จะรับเงินจากนักเรียนอย่างเดียวนะคะคือทำด้วยใจอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราเนี่ยยิ่ง เหมือนกับว่าต้องมีความพยายามนะเพราะว่าขนาดอาจารย์เนี่ยเขา ยังให้เราได้ขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า ก็เลือกคิดว่าตัดสินใจถูกแล้วที่มาเรียนที่นี่ค่ะ
ค่ะ แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะคุณเดือนคะ
บรรยากาศในห้องเรียนก็สนุกดีนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ได้ก็คือมีเทคนิคในการสอนไม่ได้ว่าจะอัดแค่แบบว่าวิชาการหรือว่าในเนื้อหาในบทเรียนเท่านั้นนะคะยังมีส่วนเสริมที่แบบเป็นคำศัพท์นอกอะไรเงี้ยที่ว่าสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนอกจากที่จะเอาไปสอบอย่างเดียวค่ะก็สนุกดีแล้วก็อาจารย์ก็ไม่ได้เครียดด้วยนะคะมีมุกตลกอะไรเสริมให้เราคลายเครียดในระหว่างเรียนค่ะ
ค่ะคุณเดือนมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็ยังไงก็ ขอบคุณแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าแล้วก็อยากจะให้เหมือนมีอาจารย์ที่เป็นเหมือนอาจารย์แบงค์อะเพิ่มขึ้นจะได้ทำให้ มีคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วสามารถที่จะเก่งนะคะอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าขอบคุณอาจารย์มากที่มีความตั้งใจอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็พยายามที่จะให้ทุกคนได้เท่ากันนะคะให้ผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะคุณเดือนค่ะ
ค่ะ